สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องของการสร้างแบบทดสอบออนไลน์ ซึ่งคุณครูสามารถนำไปใช้เพื่อการออกแบบกิจกรรมการสอน เช่นนำเข้าสู่บทเรียนนะคะ แล้วก็หลังบทเรียนนะคะ รวมถึงเรื่องของการประเมินระหว่างเรียนได้ด้วยนะคะ วิธีการใช้งานก็คือไปที่ปุ่ม 9 จุดนะคะ ที่อยู่บนมุมขวาหลังจากที่เราล็อกอินด้วยบัญชีของ Google Account เรียบร้อยแล้วนะคะ คลิกที่หนึ่งนะคะ จะเจอโลโก้นะคะ ชื่อว่า Drive นะคะ ให้เราคลิกเข้าไปค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เราไปมุมซ้ายนะคะ กดคำว่าใหม่ค่ะ เลือกคำว่าเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็สไลด์นิ้วทางขวาเล็กน้อยนะคะ จะเจอเมนูที่ชื่อว่า Google Form ค่ะ ให้เราคลิกทีหนึ่งนะคะ คลิกปุ๊บถือว่าเราสร้าง Google Form เรียบร้อยแล้วนะคะ แบบฟอร์มนี้นะคะ ให้เราอันดับแรกเลยไปตั้งชื่อแบบฟอร์มก่อนนะคะ เราก็เอาเมาส์ไปคลิกนะคะ แล้วก็ตั้งชื่อฟอร์มค่ะ ชื่ออย่างเช่น แบบทดสอบก่อนเรียนนะคะ วิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ค่ะ หลังจากนั้นเอาเมาส์มาคลิกตรงนี้ทีนึงนะคะ มันจะเป็นชื่อเดียวกันนะคะ กับชื่อไฟล์ด้านบนซ้ายค่ะ คำอธิบายแบบฟอร์มที่อยู่ตรงนี้นะคะ คุณครูสามารถที่จะเขียนเพิ่มเติมเพื่อให้ผู้เรียนเข้าใจว่าคุณครูต้องการให้นักเรียนทำอะไรนะคะ เราจะเขียนคำว่าแบบทดสอบนี้ ให้นักเรียน ทำก่อนเข้าเรียน อะไรก็ว่าไปนะคะ อันนี้ก็สามารถพิมพ์ไปต่อเนื่องได้เลยนะคะ ใน Google Form นะคะจะมี ให้ 1 คำถามนะคะ ในตอนแรกเป็นค่า default นะคะ แต่เราสามารถเพิ่มคำถามได้นะคะ คำถามแรกที่เราจะถามก็อาจจะเป็นเราคลิกทีหนึ่งก่อนนะคะ เราอาจจะถามชื่อผู้เรียนก่อนก็ได้นะคะ อันนี้เราก็พิมพ์เข้าไปว่าชื่อนี่คือคำถามนะคะ ที่อยู่ด้านบนค่ะ ชื่อสกุลนะคะ ชื่อสกุลเนี่ยจะเป็นคำถามที่เด็กอาจจะต้องมากรอกข้อมูลนะคะ รูปแบบคำตอบจะเป็นแบบนั้น การดูรูปแบบคำตอบให้มาคลิกทางขวามือเล็กน้อยนะคะ ตรงนี้ค่ะ จะมีปุ่มสามเหลี่ยมนะคะ ให้เราเลือกดูว่ารูปแบบคำถามจะเป็นอย่างไรนะคะ ชื่อสกุลควรจะเป็นคำตอบแบบสั้นๆเนอะนะคะเราก็เลือกไปค่ะ แต่ถ้าเป็น ย่อหน้าคือเด็กจะตอบแบบยาวๆเลยก็คือเป็นถ้าเป็นคำถามที่อาจจะถามในเรื่องของ ความคิดเห็นนะคะ ก็อาจจะเลือกแบบย่อหน้านะคะ หลายตัวเลือกนี่คือเป็นคำถาม เช่นคำถามปรนัยที่มีกขคงนะคะ คุณครูอาจจะเลือกเป็นหลายตัวเลือกนะคะ ช่องทำเครื่องหมายก็คือ ผู้ตอบสามารถตอบได้มากกว่า1คำถามนะคะ เลื่อนลงก็คือจะเป็นเหมือน แบบสอบถามที่เป็น drop down menu นะคะคำตอบจะมีให้เลือกค่ะ อัปโหลดไฟล์ค่ะ ในกรณีที่เราต้องการที่จะให้ผู้เรียนนะคะ อัปโหลดไฟล์ขึ้นมานะคะ เช่นอาจจะเป็นรูปภาพของเขาหรือว่าบางทีอาจจะเป็นคำถามที่บอกว่าอยากให้เด็กได้เหมือนออกกำลังกายนะคะ ที่บ้านนะคะ แล้วก็ให้ส่งรูปมาให้เราดูนะคะ การนี้อาจจะเป็นอัปโหลดไฟล์นะคะ ส่วน 3 อันนี้จะเป็นเรื่องของการเป็นสเกล ใช้ในกรณีที่เป็นแบบสอบถามที่อาจจะ เกี่ยวกับความพึงพอใจต่างๆนะคะ ว่าเขาให้คะแนนเท่าไหร่นะคะ ค่ะ แล้วก็วันที่กับเวลาค่ะ อาจจะใช้ถามวันเกิดพวกนี้นะคะ เป็นต้นค่ะ ตรงนี้เราจะขอเลือกเป็นคำตอบสั้นๆนะคะ ค่ะ ถัดมาที่จำเป็นต้องติ๊กเลยก็คือ ถ้าข้อนี้นักเรียนไม่ตอบเนี่ย มันจะทำให้เขา ข้อมูลอาจจะไม่สมบูรณ์ เพราะฉะนั้นอาจารย์อาจจะคลิกตรงนี้ทีหนึ่งเพื่อให้เป็นสวิตช์เปิดนะคะ เพื่อที่ทำให้ เวลาเด็กกรอกข้อมูลไม่ครบนะคะ มันจะแจ้งเตือนกับผู้ตอบแบบสอบถามค่ะ ในกรณีที่เราจะเพิ่มข้อถัดไปนะคะ ก็คือจะไปที่ปุ่มบวกด้านตรงนี้ค่ะ เห็นปะคะ พอเราเมาส์ไปคลิกที่นึง มันจะมีคำว่าเพิ่มคำถามนะคะ กดทีนึงค่ะ เราจะได้คำถามที่2แล้วนะคะ คุณครูอาจจะถามไปเรื่อยๆ เช่น ระดับชั้นไหนนะคะ ถ้าคุณครูสอนหลายระดับชั้นนะคะ ก็อาจจะมีช้อยให้เด็กนิดนึงนะคะ ระดับชั้น นะคะ ค่ะ แล้วก็ห้องนะคะ และห้อง เป็นต้นนะคะ หลายตัวเลือกค่ะ ให้เลือกเป็นหลายตัวเลือกนะคะ คือเรามีช้อยให้เด็ก เช่น ม2/1 enter ที่1ม2/2นะคะ ค่ะ เลื่อนลงมานะคะ สมมติมีแค่2ช้อยตรงนี้เลือกจำเป็นนะคะ อันนี้ก็เด็กก็จะเลือกได้ว่าเขาอยู่1 2/1 หรือ2/2นะคะ สมมุติข้อที่3ค่ะ ก็ไปที่บวกค่ะ นะคะ คุณครูสามารถที่จะ ถามเลขที่นะคะ เลขที่ค่ะ ค่ะ โดยที่ถ้าเราอยากได้เป็น choice นะคะ ก็สามารถที่จะทำได้ค่ะ ก็คือคุณครูก็อาจจะมี เลือกเป็นหลายตัวเลือก เลือกเป็นเลื่อนลงก็ได้นะคะ เลื่อนลงเลื่อนลงก็ดีค่ะ สำหรับ choice นะคะ คุณครูสามารถเอาที่อยู่ใน spreadsheet นะคะ มาวางได้นะคะ ใน choice ที่1นะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ เก๋มีไฟล์ชื่อเลขที่อยู่แล้วนะคะ เราก็ไปลากมานะคะ ใน spreadsheet นะคะ คลิกขวากดคำว่าคัดลอกค่ะ แล้วก็เอาเมาส์มาคลิกที่แบบฟอร์มเดิมนะคะ อาจจะไปคัดลอกจาก ไฟล์อื่นก็ได้นะคะ ตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะว่าไฮไลท์ทีนึง แล้วเก๋ก็กดคลิกขวาค่ะ paste นะคะ Command V ก็ได้ค่ะ วางค่ะ นะคะ choice มันจะออกมาเลย เราไม่ต้องพิมพ์เองนะคะ ถ้าเรามีอยู่แล้ว อันนี้สมมติมี 16 เลขที่นะคะ เลือกจำเป็นค่ะ นะคะ ก็จะง่ายสำหรับการทำแบบสอบถามนะคะ ข้อแรกๆอาจจะเกี่ยวข้องกับผู้เรียนเนอะนะคะ ข้อถัดมาอาจจะเป็นแนวคำถามแล้วนะคะตรงนี้อาจจะถามเป็นลักษณะของคำถามที่เราต้องการจะถามเด็กๆนะคะ สมมุติว่าเราจะถามนักเรียนว่า ข้อใดไม่ใช่ของแข็งนะคะ คุณครูก็อาจจะมีคำตอบให้นะคะ เห็นไอน้ำนะคะ แล้วก็พัดลมนะคะ <laughs> นะคะ โอเค แล้วก็ตอบตรงนี้จำเป็นนะคะนะคะคำถามเก่งง่ายนิดนึงนะคะค่ะ แล้วก็คุณครูสามารถที่จะทำได้หลายๆข้อเลยนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งข้อ แล้วก็สามารถที่จะให้แบบฟอร์มนี้นะคะ ตรวจคำตอบให้อัตโนมัติเลยนะคะ วิธีการข้อนี้ต้องตรวจใช่ป่ะคะ ข้อนี้ไอ้น้ำไม่ใช่ของแข็ง เพราะฉะนั้นข้อนี้ถูกป่ะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องมาเฉลยให้กับแบบฟอร์มนี้นะคะ เพราะแบบฟอร์มนี้ไม่สามารถรู้คำตอบได้ด้วยตนเองค่ะนะคะวิธีการก็คือ ให้ไปที่ฟันเฟืองค่ะนะคะฟันเฟืองนะคะ เลือกคำว่าแบบทดสอบค่ะนะคะ เราจะเปลี่ยนแบบฟอร์มนี้ให้เป็นแบบทดสอบเราคลิกตรงนี้ทีหนึ่งสวิตช์เปิดค่ะนะคะ หมายความว่า แบบทดสอบนี้จะมีการตรวจอัตโนมัตินะคะ มีการตรวจอัตโนมัติค่ะ ตรงนี้เป็นทางเลือกของคุณครูนะคะว่าจะประกาศคะแนนหรือไม่นะคะ ประกาศทันทีหลังส่งคำตอบหรือว่าภายหลังตรวจคำตอบด้วยตนเองนะคะ หลังจากที่นักเรียนตรวจคำตอบด้วยตนเองนะคะ เลือกแบบไหนก็ได้ที่เราอยากจะประกาศเนอะนะคะคำตอบผู้ตอบสามารถรู้ว่าคำตอบที่ผิดคืออะไรนะคะคำตอบที่ถูกต้องคืออะไรค่าของคะแนนเท่าไหร่นะคะ ถ้าเราติ๊กออกแปลว่าเราไม่อยากให้ผู้ตอบให้เห็นนะคะ อันนี้แล้วแต่เราต้องการที่จะติ๊กเลยนะคะ อันนี้ก็สมมุติว่าเกดเลือกว่าเฮ้ยตอบปุ๊บรู้ทันทีเลยว่าทำถูกหรือผิดนะคะ แล้วก็กดคำว่าบันทึกค่ะหลังจากที่เรากดบันทึกเสร็จแล้วนะคะ ที่ข้อนี้จะมีคำว่าเฉลยคำตอบค่ะนะคะ เราคลิกที่หนึ่งค่ะ คลิกที่หนึ่งนะคะ ตรงจุดนั้นค่ะ หลังจากนั้นตรงนี้ถ้าเรามีให้คะแนนเราก็เลือกไปนะคะ ไม่จำเป็นต้องให้คะแนนทุกครั้งก็ได้นะคะ เป็นการที่จะ pre-test ทั่วไปก็ได้นะคะ อันนี้เป็น1คะแนนเนอะนะคะ ก็คำตอบที่ถูกคือข้อนี้ใช่ปะคะ เราเอาเมาส์มาคลิกที่หนึ่งค่ะหลังจากนั้นนะคะ นี่คือข้อที่ถูกต้องนะคะ หลังจากนั้นกดเสร็จสิ้นค่ะ นะคะ ตอนนี้เราก็ได้เฉลยไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เพียงแต่ว่าคนตอบยังไม่ได้เข้ามาตอบคำถามนี้นะคะนะคะ ก่อนที่เราจะส่งให้กับผู้เรียนสิ่งที่เราต้องเช็คนะคะ ก็คือหน้าตาที่ผู้เรียนเนี่ยหรือว่าผู้ตอบแบบสอบถามเนี่ยจะเห็นมันเป็นอย่างไรนะคะ แล้วก็ผลลัพธ์มันจะอยู่ที่ไหนนะคะเรามาดูกัน2อย่างนี้นะคะ อันดับแรกเลยก็คือเราจะดูว่าหน้าตาเป็นยังไงนะคะ ก็ข้างๆฟันเฟืองนะคะ จะมีลูกตาอยู่นะคะ เรากดทีนึงค่ะ นี่คือ หน้าตาแบบสอบถามที่ผู้เรียนจะเห็นนะคะ ผู้เรียนจะไม่เห็นเมนูที่มันเยอะรกรุงรังมากมายนะคะ ก็จะเห็นเฉพาะหน้าตาแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นค่ะ ถ้าเราต้องการที่จะกลับไปแก้ไขนะคะ ทำได้2วิธีคือกดดินสอปุ่มนี้นะคะ หรือเรามองมาทางซ้ายค่ะ ตึ๊กนี่คือแบบฟอร์มเดิมนั่นแหละที่เราทำไว้นะคะ แท็บมันยังอยู่เราก็แก้ที่นี่ได้เลยนะคะ วิธีการแก้ไขนะคะ สามารถแก้ได้หลายแบบเลยก็คือถ้าสมมติคำมีตรงไหนที่พิมพ์ผิดเราก็กดแก้ได้เลยเอาเมาส์ไปคลิกแล้วก็แก้ไขนะคะ อันนั้นแบบนึงแล้วก็ถ้าทุกอย่างดูเรียบร้อยนะคะ เราอยากจะเปลี่ยนสีมันนะคะ เราก็มาที่ปรับแต่งสีตรงนี้ค่ะ เป็นจานสีนะคะ เราสามารถที่จะเลือกรูปภาพใส่ด้านบนหัวมันได้นะคะ เปลี่ยนสีให้เป็นสีอื่นๆนะคะ แบบนี้ค่ะ เป็นต้นเนอะทำเสร็จแล้วก็กากบาทปิดนะคะ อันนี้ก็จะออกเขียวอ่อนนิดนึงนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก่อนที่จะส่งสิ่งที่ต้องดูอีกอย่างหนึ่งก็คือ ไปดูที่ฟันเฟืองค่ะนะคะ ที่ฟันเฟืองเนี่ยจะมีคำว่าแบบสอบถามแบบทดสอบที่เมื่อกี้เก๋บอกไปนะคะ อันนี้เราทำเรียบร้อยแล้วนะคะ เช็คงานนำเสนอค่ะนะคะ อันนี้ก็ เป็นเหมือนข้อความยืนยันว่าคุณครูได้รับคำตอบของนักเรียนแล้วนะคะ ก็อาจจะเปลี่ยนข้อความยืนยันแบบนี้ก็ได้นะคะ ก็คือเป็นข้อความที่มันจะ pop up ขึ้นมาหลังจากที่นักเรียนกรอกแบบสอบถามเสร็จแล้วนะคะ ค่ะ อันนี้เก๋ไม่เปลี่ยนนะคะ ทั่วไปนะคะ ทั่วไปก็คือเป็นเหมือน checklist อีกทีนึงว่า เด็กจะต้องกรอกอีเมลก่อนหรือเปล่าถึงจะเข้ามาแบบฟอร์มนี้นะคะ ถ้าเราอยากจะให้เด็กใส่อีเมลนะคะ ผู้เรียนใส่อีเมลให้เราติ๊กที่คำว่ารวบรวมที่อยู่อีเมลนะคะ แล้วก็ถ้าเราต้องการจำกัดค่ะว่าเฉพาะคนในองค์กรเรา เช่นต้องเป็นเมลของโรงเรียนเท่านั้นนะคะ ก็ให้ติ๊กปุ่มนี้ค่ะนะคะ และถ้าต้องการให้นักเรียนตอบได้แค่ครั้งเดียวนะคะ เราก็ติ๊กปุ่มนี้นะคะ บางทีเราก็ไม่อยากจะให้นักเรียนตอบหลายๆครั้งใช่ไหมนะคะ ผู้ตอบสามารถทำอะไรได้บ้างนะคะ แก้ไขหลังการส่ง ถ้าคุณครูไม่อยากให้เขาแก้ไขก็ไม่ต้องติ๊กนะคะ แต่ถ้าอยากให้เขามีโอกาสในการที่จะแก้ไขหลังส่งไปแล้วก็ติ๊กได้นะคะ แล้วก็ดูแผนภูมิสรุปข้อความตอบกลับนะคะ อันนี้ก็คือนักเรียนจะรู้ว่าแผนภูมิหมายถึงเพื่อนๆในห้องค่ะ ตอบข้อไหนเยอะสุดนะคะ เป็นต้นค่ะ ถ้าไม่ต้องการก็ กดบันทึกค่ะ นะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องก่อนที่จะส่งให้กับผู้อื่นนะคะ มีการเช็คสิ่งเหล่านี้ก่อนนะคะ เพื่อให้เราเข้าใจว่าแบบทดสอบของเราเนี่ยมันมีการตั้งค่าแบบไหนนะคะ ผลการตอบจะมาอยู่ที่เมนูนี้นะคะ เห็นไหมคะ มีคำถามกับการตอบกลับค่ะ ให้เรามาที่คำว่าการตอบกลับ มีคนตอบ0คนนะคะ เพราะเรายังไม่ได้ส่งให้ใครค่ะนะคะ ข้อหน้านี้จะเป็นหน้าเป็นเหมือนแผนภูมิให้เราเลยค่ะว่า มีใครตอบอะไรบ้างนะคะ แล้วก็สิ่งที่เราควรจะทำก็คือเราเอาเมาส์ไปคลิกเพื่อสร้าง spreadsheet ค่ะ คำตอบจะออกมาที่นี่นะคะ โดยที่เราสามารถเลือกสร้าง spreadsheet ใหม่ หรือว่าเลือกใช้ spreadsheet ที่มีอยู่นะคะค่ะ ตรงนี้ก็คือคำแนะนำของเก๋ก็คือถ้าเรายังไม่เคยมี spreadsheet อื่นอยู่เลย ก็เลือกสร้าง spreadsheet ใหม่นะคะ แต่ถ้ามีอยู่แล้วเราอยากให้มันไปรวมกันนะคะ มันก็สามารถเลือก spreadsheet ที่มีอยู่ได้นะคะ อันนี้ basic ก่อนเลือกแบบสร้างแบบใหม่ก่อนนะคะ หลังจากที่เรากดสร้างเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมีไฟล์ที่ชื่อว่าแบบทดสอบก่อนเรียนนะคะ วิทยาศาสตร์ วงเล็บการตอบกลับนะคะ แล้วก็จะมี เป็นคอลัมน์ต่างๆมาให้เลยนะคะ ตามคำถามของเรานะคะ ถ้ามีคนตอบมานะคะ ในโรที่2เนี่ยค่ะ ก็จะมีข้อมูลขึ้นมาของคนที่2นะคะ ว่าเขาที่อยู่อีเมลอะไรนะคะ ได้คะแนนเท่าไหร่นะคะ เห็นไหมนะคะ ประทับตาเวลาตอนตอบวันไหนกี่โมงนะคะ ที่อยู่ ชื่อสกุลนะคะ ห้องเลขที่ต่างๆนะคะ แล้วก็คำถามที่เราถามเช่นข้อใดไม่ใช่ของแข็งเนี่ย ก็จะมามีคำตอบที่นี่นะคะ ค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเกดขอกลับไปที่เอาเมาส์ไปวางไว้ที่ไฟล์ที่เป็นสีม่วงอันนี้ซึ่งเป็นแบบฟอร์มก่อนนะคะ เพื่ออะไรเพื่อที่เราจะได้เตรียมส่งนะคะ ให้กับผู้เรียนค่ะ เราสามารถที่จะทำได้หลายแบบนะคะ ก็คือกดคำว่าส่งค่ะ นะคะ แล้วก็ส่งอีเมลหาผู้เรียนแต่ละคนนะคะ อันนี้ ให้เราคลิกลิงก์นี้ได้เลยค่ะ ลิงก์นี้จะเป็นลิงก์ที่ เราส่งให้กับผู้เรียนนะคะ ถ้าเป็นเก๋จะกดคำว่าติ๊กคำว่าตัด URL ให้สั้นลงนะคะ มันจะสั้นลงหน่อยนะคะเราก็จะได้ URL ที่สั้นลงนะคะ ตรงนี้เรากดคัดลอกค่ะ หลังจากที่เรากดคัดลอกเสร็จแล้วนะคะ เราสามารถที่จะนำ URL เนี้ยค่ะ ไปส่งให้กับผู้เรียนผ่านช่องทางการสื่อสารของเราในหลากหลายรูปแบบเลยนะคะ สมยกตัวอย่างเช่นนะคะ เราอาจจะมี Classroom อยู่แล้วนะคะ เราเข้าไปที่ Google Classroom ที่เรา สร้างนะคะ ถ้าใครยังไม่รู้วิธีการดูใช้ Google Classroom นะคะ อาจจะกลับไปดูคลิป Google Classroom นะคะ ค่ะ เนี่ยแล้วเราก็อาจจะไปที่คลาสที่เราต้องการค่ะ เลือกงานของชั้นเรียนค่ะ เลือกสร้างค่ะ หลังจากนั้นนะคะให้เลือกเมนูที่2ค่ะงานแบบทดสอบค่ะ ตรงนี้เราสามารถเขียนว่าให้ นักเรียนทำแบบทดสอบก่อนเรียนนะคะ และมันจะมี Google Form ให้อัตโนมัติใช่ป่ะคะ ตรงนี้ถ้าเราทำไว้ก่อนแล้วนะคะเราก็สามารถกดกากบาทตรงนี้ทิ้งไปนะคะและเราใช้การเพิ่มค่ะ กดลิงก์ค่ะ คลิกขวาหรือ Ctrl V ได้เลยนะคะ Paste ค่ะ กดคำว่าเพิ่มลิงก์ค่ะ นะคะ หลังจากนั้นคะแนนนะคะข้อนี้เรามีแค่1คะแนนเองนะคะเราก็ลบตรงนี้ไปค่ะ กำหนดวันนะคะที่ให้นักเรียนทำแบบสอบถามนะคะ ภายใน 10 โมงของวันที่ 29 นะคะ ค่ะ เช็คให้เรียบร้อยว่าเราเขียนเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้สะกดผิดเราก็อาจจะดูนิดนึงนะคะ แบบฟอร์มเรียบร้อยกดมอบหมายได้เลยนะคะ ค่ะ โอเค เมื่อกี้ไม่ได้เอามาอยู่ใน topic ใช่ป่ะคะเราก็ลากเข้ามาอยู่ลากตรงนี้เข้ามาอยู่ใน topic นะคะ topic ที่2เป็นต้นนะคะอันนี้เป็นตัวอย่างเฉยๆนะคะ ค่ะกลับมาที่ตัว Google Form นิดนึงนะคะนี่คือวิธีการที่เราจะไปให้เด็กนะคะผ่าน Google Classroom แต่คนอื่นๆอาจจะทำวิธีการคัดลอก ไปส่งทางช่องทางอื่นๆนะคะ เช่นคุณครูอาจจะใช้ช่องทางอื่นในการติดต่อกับนักเรียนบางครั้งอาจจะเป็นส่งคัดลอกเสร็จไปวางในกลุ่มไลน์ที่เราคุยกับผู้เรียนก็ได้นะคะในกรณีที่เรายังไม่เริ่มมี Google Classroom เลยนะคะ ค่ะ ตรงนี้เกดขอกากบาทปิดเรียบร้อยนะคะ ค่ะ ตอนนี้เรามาดูกันว่าถ้ามีคนทำแบบทดสอบแล้วนะคะมันจะเข้ามาอยู่ใน Spreadsheet อย่างไรได้บ้างนะคะขออนุญาตลองทำดูนะคะ สมมุติเขียนสั้นๆนะคะ ห้องม.1 2/1นะคะเลขที่9นะคะ ไอ้น้ำกดส่งค่ะ นะคะ หลังจากนั้นค่ะ ก็คุณครูนะอันนี้นักเรียนตอบนะคะคุณครูก็มาดูที่คำว่าโทษทีค่ะแบบทดสอบก่อนเรียนค่ะ ก็จะมีประทับตาเวลานะคะ ได้1เต็ม1เลยนะคะเด็กหญิงจารุณีศิลป์นะคะ ค่ะ นะคะ ก็จะมีคำตอบให้นะคะ ถ้ามีอีกคนนึงมาตอบนะคะ ถ้าเกิดใช้อันนี้มัน Google Account อันนี้นะคะ ในการตอบอีกทีนึงจะไม่อนุญาตแล้วนะคะ พอเราตอบคุณได้กรอกแบบฟอร์มนี้ได้เพียงครั้งเดียวนะคะ โปรดติดต่อเจ้าของฟอร์มหากคิดว่านี่เป็นข้อผิดพลาดนะคะ ค่ะ ก็คนตอบ แต่ละบัญชี Google เนอะตอบได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็ขอลาไปก่อนเนอะนะคะ วิธีการทำแบบทดสอบออนไลน์ด้วย Google Form ค่ะนะคะ แล้วติดตามเจอกันในคลิปหน้าค่ะ